ชาโลเล่ขึ้น แม่นบ่
ครับ ชาโลเล่น้อย ว่าแต่เจ้าของผมงัวใหญ่งามๆ เด้ <laughs> ของเจ้าของเมื่อกี้หลายกว่าหมู่ในรถ
เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่หมดบ่
ครับ ครับ งัวซื้อออกขายเรื่อย ออกเป็นชุดเป็นชุดนั่นแหละ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันวันจันทร์เช่นเคยนะครับ พอดีผมเพิ่งกลับจากตลาดวัวนะครับ วัวก็ไม่เยอะ วัวไม่ค่อยเยอะ วันนี้วัวไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าเขาว่าวันจันทร์เนี่ยวัวมันไม่ค่อยเยอะ พ่อค้าไม่ค่อยมาซื้อ แต่ผมชอบไปซื้อวันจันทร์ เพราะว่ามันไม่มีคู่แข่ง แต่วันนี้วัวมันน้อยเกินไป มันผลพวงมาจากพายุโนอึลนะครับ พายุโนอึล บ้านผมนี่มาอีกสามลูก ก็ไม่มีน้ำ <laughs> ข้างๆ นี่ยังไม่มีน้ำนะครับท่านผู้ชม มาอีกสามลูกก็ไม่เต็ม น้ำในบ่อผมยังไม่ครึ่งบ่อเลยตอนนี้ <laughs> พอดีไปต่อวัวกับยายคนหนึ่ง แกก็ต่อกันอย่างเมามันเลยแหละ ต่อไปต่อมา จนใกล้จะซื้อกัน มาดูตัวเองลืมกดถ่ายวิดีโอ โอ้ย สุดยอดเลยวันนี้ครับ ต่อวัวอย่างดี แกก็เริ่มต้นเอาคุยกันตอนนี้เลย แกร้องราคา 14,000 ผมให้แก 12,000 ก็ต่อกันอยู่นั่นแหละ แต่สุดท้ายลืมกดถ่ายวิดีโอ แต่ก็มีบ้างให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ครับ ไปดูกันนะครับ วันนี้ก็ซื้อได้หนึ่งตัวนะครับ โอ้ ขายเขาแล้วไปแล้วต่อพ่อนี่ ตอนนี้
29,000
29,000
19,000 19,000
โอ้ ว่าแต่ 29,000 ตัว ยิ้มให้มาแน่ สวัสดีครับ
ครับ
ใส่ละงัว ขาย บ้านไหนขายพ่อโต
ขายหมดแล้ว
โอ้ย จะหมานเอาเถอะ
ทั้งแม่นี่
โอ้ คันแม่นหมานป่านนี้ไปหาเห็ดเนี่ยนะ
เออ แม่นอยู่ คันหาเห็ดบ่เป็นสนะ
นี่สิพอขี่ซ้ำ ตัวนี้ ลูกมันขายบ่ ลูกมัน บ่แม่นเจ้าของ ลูกพี่งัวน้อยขายบ่นี่ ลูกมัน จักบาท
ให้เท่าไหร่ให้โลด
เงินบ่ โอ้ย
ขายไปเนี่ย หาซื้อเดี๋ยวมันสิบ่แล่นหาย ว่าจักบาทตัวเล็กน้อย 18,500
จะฉีดยานะ เขานา โอ้ อ้วนเป็นวัน เอาไปทั้งคู่เลยเป็นหยัง
บ่ บ่มัก
บ่มักจะได้จะว่าบ่มัก มันก็งาม
ไอ้สุดๆ 2,500 นะยาย 2,500
บ่ ข่อยหาย
เจ้าเท่าไหร่ 3,000
ข่อยเอา 3,000
โอ้ ผมแม่งบ่มีรถกลับ สิไปถามเบิ่งรถก็จะได้สิต่ออยู่นี่
เหลือตัวเดียวข่อยเอาไปไว้ก็ได้
2,500 ละยาย สุดๆ แล้วนั่น
ได้ที่ทุนคืนก็ขายดีอยู่
ย่านแต่งัวมันเป็นโรคอยู่เลยยามนี้
บ่เปลี่ยนดอก บ่เปลี่ยนดอก
เสี่ยงอยู่ หารส่ำนั่นแหละยาย 2,500 ก็เอาไป
บ่ ข่อยขาด
เดี๋ยวไปถามรถเบิ่งก่อนเด้อ
ข่อยขาด ข่อยขาด
บ้านข่อยแฮงบ่มีรถมาซ้ำมื้อนี้ ซ้ำติ
มีป่วยเป็นดอก มันสิไปป่วยได้จังได๋ งัวข่อยกินยา
กินหญ้ากิน
เออ อาหารมันกินห้ำกินหัวอาหารอ้วนแต่ว่า
เดี๋ยวไปถามเบิ่งรถก่อนเด้อยาย หาเดี๋ยวลงมาซื้อใหม่ หามาต่อใหม่เด้อ ไปเบิ่งรถก่อน อีหลีรถบ้านผมบ่มามื้อนี้ ต่อฮอดไสละยาย ต่อฮอดไสเหรอ เงาต่อกันจบอยู่ราคาเท่าไหร่ ฮะ
งามบ่ดอกงัวนี่ไปถ่ายรูปมันบ่
ตายไว้แน่พ่อ เดี๋ยวหามันแล่นหายมันสิยาก
โอ้ย สิแล่นหาย
อย่ามันแล่นหายนะงัว เอา 2,000
บ่ได้ บ่ได้
เท่าไหร่บอกว่าอีบอลขายนั่น
บนแล้วจะขายได้เจ้า 3,000 เนาะ
โอ้ย 3,000 บ่แม่นดอก
เอาโททุนมัน
แม่นตาเรามายื่นแต่ชื่อตินี่ มักคือกันนะ
เราว่าเท่าใด
เราว่าเราสิเอา 3,000 มักก็เอาโลด มันแพงนะ ผมก็ว่ามันแพงอยู่นะ จังต่อเราอยู่นี่
บ่นี่ก็จะไปฉีดยาผุนไว้
โอ้ย มาเลี้ยงมันเสียเวลา แต่มันเมื่อยให้คน
บ่ได้ล่ะ
ฮะ
มันบ่โดนได้กับฉีดยา
เจ้าสิเอาเงินมันได้
โอ้ ฝีมือระดับพ่อค้านี่ไปขายขาดทุนง่ายๆ เนาะ
โอ้ย บ่อยู่แล้วเจ้า ขาดแต่ละเป็นหมื่นก็มี พ่อค้าก็พ่อค้าเถอะนะ
สุดๆ สุดๆ จำว่าน่ะ โอ้ย หลุดลงมาให้แน่อีแม่เอ้ย ผมก็ไปไกลกัน
ก็หาย
ว่ามันอยาก
ขายให้เจ้าอยู่
มันอยากแพงอยู่ยายเอ้ย
บ่แพงดอก
ขายปลาบางหมด
ฮะ
บ่ได้
บ่ได้แล้ว ผมก็
แล้วตัวเดียวก็ซักไปว่า
ผมก็หาซื้อแพงหลาย ผมก็ขายยาก
ก็ว่าแพงแล้วมันขายยาก
แม่น แต่หลังอย่าหาของแพงหลายยาย มันขายยาก
แพงมันก็จังได๋ บ่ได้ แต่ว่าได้มาเล่ม 100 200 ก็เอา
เอา หลุดลำ 3,000 ลงมาได้เท่าไหร่นั่น
โอ้ย อย่าให้หลุดเถาะอีพ่อ มันขาด ได้ 3,000 นั่นล่ะ ทอทุนไป
มา ว่านี่ซื้อมาอย่างเก่ง 2,000 นี่ ผมเล่นเลยนี่ แม่นบ่ยาย
ซื้อบ่ได้ดอก
ผมว่ายายซื้ออย่างเก่งมา 2,000 กว่าตัวนี้
บ่ บ่ มันซื้อบ่ได้
ซื้อ 3,000 เพราะว่างวดรุ่นนี้ตะกี้ข้อยขายใหม่
บ่
แต่ตลาดเปิดใหม่ข้อยขายแต่ต้นละ 15,000
15,000 16,000 ได้นี่
เสื้อพวกเพชร
ได้อยู่บ่ 15,000 16,000 มา
ได้ว่าพวกเพชรมาซื้อ ลงจากรถนี่คันแม่นเอารุ่นนี้มานะ
ก็ซั่นข้อยสิซื้อแต่
เจ้ามาแต่บ่ทันแจ้ง เจ้าไปเฮือนเจ้าแต่บ่ทันแจ้ง
หมดเลยนะ
แป้นเอามาเท่าใดเกลี้ยงเลย
โอ้ย
โอ้โห มันแต่ว่ามันตู้ไม่ขึ้นรถ
เอาไป 100 ไป 600 ไปยายไป ตามนั้นแหละ เอาเงินนี่ เงินอยู่กระเป๋า
หาย
ให้เราไปเป็นหยัง ก็ขาดอยู่ตัวนั้นอยู่
เออ 600 ก็เอาไปทั่ว
บ่ ข้อยหาย
มันหายกันเลย หายก็ให้เจ้าอยู่ ข้อยก็จะให้เจ้าไปเล่นคือกันล่ะ
ก็คนไปข้างหน้าให้กันเนาะ
แม่น แต่ว่าข้อยเองข้อยก็เอามา ข้อยว่าได้เตะทุนข้อยก็สิขาย
เอา นี่ 600 เอา
ตัวนี้ข้อยจะเอาทุนไว้ของข้อยคืน
ว่าสิเอาเท่าไหร่ก็หลุดลงมาแน่เป็นหยัง
มันหายอีพ่อ มันหาย บางหันก็ว่า 4,000 เนาะ หลุดลงมาก็ว่า 3,000
โอ้ย ห้อง 4,000 เมื่อกี้
ไปมาไปมา มันหายลงมาน้ำเบื่ออยู่นี่
โอ้ย จะเอากำไรหลาย
โอ้ย สิได้กำไรมา
ข้อยขายแล้ว ข้อยเอาทอทุนข้อย
อันนี้ว่าจะเอาแค่ทุนคืนเลย
ก็หลุดลงมา 3,000 ให้นี่
ค่าน้ำมันก็
จักทุนบ่ทุนมันบ่ฮู้นะ มันบ่ได้ไปซื้อนำกัน
อันนี้
แม่นบ่ยาย ผมก็บ่ฮู้ว่ายายซื้อมาแต่ตัวบ่ได้ ผมก็บ่ฮู้
ข้อยซื้อมา 3,000 นี่
โอ้ย
อันเจ้าไปให้เราสั่นแล้วเราก็หาย เราก็หายแต่ 400
เอาหลุดลงมานะยาย ไป ไป หลุด 3,000 ลงมานะ พ่อค่ารถผมไปนำแม่
ค่ารถก็ร้อยเดียว
ยาย อุ้ย เขาบ่เอาเลยร้อยเดียว เขาเอา 200 ไปในค่ารถ
งวดต้นหน่วยกันเขาเอาเพียงกว่านั้น
อีหลี เขาบ่ เขาเอา 200 อีหลีนะตาเนาะ ค่ารถผม 200 อีหลีเด้
น้อยใหญ่ก็ซ่าง
น้อยใหญ่เขา 200 หมด
แต่เป็นงัว
ให้แต่เป็นงัว
<laughs>
เออ ขี้มันยังเขาบ่เอา <laughs> อายายเอา หลุดลงมาจัก 200 พอได้ค่ารถ
อุ้ย อย่าให้หลุดเถาะ ข้อยหาย
โอ้ย ยายก็ให้ค่ารถผมไปนำแน่
สิซื้องัวเพิ่นบ่
เออ ผมสิซื้องัวเพิ่น
นี่เราเอาตัวผู้นี่บ่มีรุ่นนี่
เป็นหยัง
ข้อยขาดทุน อย่าให้ข้อยขาด
โอ้ย ผมบ่ได้ให้ขาด
ขาด ขาด ข้อยซื้อมา 13,000 อีหลี ข้อยบ่ตั๋วดอก
แม่ ยายก็หลุดลงมาให้ผมแน่ ดีกว่ายายเอาเมืออีกเด้นี่ เอามานั่นน่ะขายยากอีก ฝ่าผล ผมออกตัวให้มันนี่แล้ว
นั่นนาอ้วนตึบได้บัด
อย่าให้ข้อยหลุดเถาะ
โอ้ย ยายหลุดลงมาค่ารถให้ผม ผมขอแต่ค่ารถเด้นี่
แต่ก็นัดนานี่อ้วนตึบได้บัดนี้
มันบ่อ้วนเอาไปเลี้ยงงัว 3 มื้อมันสิอ้วน
โอ้ บ่อ้วนเลยก็ไปหัวกะสีจ้าเนาะ
ไปยาวิเศษเท่าไรมันก็บ่อ้วนเอา 3 มื้อตา
กินหัวอาหารนำบัดนี้ปลาทู
3 มื้อก็บ่อ้วน หัวอาหารได้ก็ซ่าง
เดี๋ยวเอาทั้งสองโตไป
ตัวเดียว ตัวเดียวนั่นแหละ ตัวขาวนั่น หลุดลงมาแน่ไหม 200 นี่ ขอ 200 เอา เอา เอา
แต่ว่าคันเจ้าเอาถึงสองตัวมันสิหลุดลงมาแฮง
บ่ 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 ตัวนั้นมันบ่ตอบ ตัวแดงมันบ่ตอบ มันจะพาขายยาก
ข่อยบ่หาย ข่อยขายให้ได้
แน่ โอ้ย หลุดแน่ๆ จัก 100 200 ก็เอา
ขาดทุนนะ
โอ้ หลุดให้แน่จัก 200 ผมได้ค่ารถ ผมไปกับค่ารถอีก 200
ขาดทุนไป 200
ฮะ
ขาดทุนไป 200
โอ้ย มันจักมันแม่นบ่แม่น ผมบ่ฮู้นำดอกตัวนี้ แต่ว่าผมอยากมา มาก็เลยบ่อยากเสียเที่ยวนะ เทินมาแล้ว เออ ผมก็บ่อยากเสียเที่ยว
บ่แม่นจะได้ขาด แล้วก็ว่าขาดเนาะ
โอ้ย มันบ่ฮู้ดอกตา จักไผขาดบ่ขาดนั่น เฮาบ่ฮู้ ผมก็ซื้อตามมันพอซอยได้ก็ซอยจังซี่นะ มื้อนี้มันยังบ่มีคนมาซื้อซ้ำ เออ แม่นบ่ยาย มื้อนี้มันบ่มีคนมาซื้อเลย มายืนจ้องลองยายก็จ้องลอง บ่ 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 ขอ 200 ขอ 200 ขอ 200 ยาย ใบก็บ่ได้เฮ็ดซ้ำ แม่นบ่ เอา ขอ 200 เอา สิจ่ายเงินเดี๋ยวนี้ ขอ 200 นั่นแหละ เพราะว่าผมค่ารถคือกัน โอเค
ก็บ่ได้นมให้หลานกิน ก็บ่สิไปกู้ไปยืมไผ
อันหลานน่ะเขาบ่มีนมแม่ติเดี๋ยวนี้
บ่ ข่อยเลี้ยง อันนี้ตัวแห้งห้องแห้งหยังพาไปนะเขา
โอ้ย นอนก็บ่
ไป ไป หลุดลงมา 200 ไป
อย่าให้ข่อยขาดเถอะเจ้านายเอ้ย มีแต่ข่อยขอเจ้าแม่ไป
โอ้ย มันบ่ฮู้ดอกยาย ไผหลุบไผขาดนั่น จักซื้อถืกจักซื้อแพงบ่ฮู้ ซื้อซื่อๆ ผมนี่มาซื้อนัดซื้อไปเทื่อละสามเทื่อละสี่
มึงตัวนี้เขามาให้ 6,000 น่ะ ไผสิเป็นบ้าไปขาย
ก็จังซั่นเนาะ เขาให้ เขาก็ให้จังซั่นเนาะ
เอา 3,000 นั่นแหละไป ทอด
โอ้ย ผมให้แพงสุดๆ แล้วเนี่ย เขาเห็นผมซื้อเขายังย่างหนี ผมให้ตั้ง 12,000 13,000 นั่นเขายังย่างหนี คนใดเขาสิหันมาซื้อส่ำผมเนาะ มันบ่แม่นหยัง คนอื่นเขาก็บ่หันฮอดให้ยาย
ขาดอีหลี เอาแบบนี้ไป ข่อยขาดให้เจ้า 100 ไป 900
โอ้ย อีก 100 ก็ให้ซะเป็นหยัง
บ่ บ่
คนอื่นเขายังบ่หันให้
บ่ได้ มันบ่ได้หยังเลย
คนอื่นเขายังบ่หันให้ยาย
ข่อยก็ขาดไปดอก ข่อยไป เอาไป 900
หยังตา ลอตเตอรี่นะ คนวาสนาบ่มีมันซื้อบ่ถืก เออ ผมนี่บ่ได้ซื้อจักเทื่อลอตเตอรี่ มันซื้อบ่ถืก ซื้อเป็นหอบก็บ่ถืก
คันบุญเฮาบ่มีซื้อบ่ถืก
เอาอีก 100 ยายนั่นแหละ โอ้ย จะแม่นเนาะ เจ้าก็ อันเทินหลุดก็หลุดจัก โอ้ย
พอเราได้ไป
ก็คิดนำผมนำแน่ ผมก็หาไปอันนี้คือกัน บัดนี้มันยังบ่มีคนซื้อคน
เจ้าได้หนึ่ง
ขายขาดทุน
โอ้ย จักแม่นบ่แม่นเนาะ
โอ้ย บ่แม่นจะได้เนาะ ว่าแต่สิมาหาได้
เอาอีก 100 อีก 100 ไป สิซื้อซอยเดี๋ยวนี้ เงินแค่ 100 เดียว เจ้าสิห่างกันได้จังไหน ก็หลุดลงมาให้ผมแน่เป็นหยัง
โอ้ย สิให้ข่อยขาดหยังหลายแท้เนาะ
เอ้า มันสิขาดจังไหน สิขาดจังไหน ผมก็ยังบ่ฮู้เลยหม่องมันขาด
ขาด ขาด
อ้าว อีก 100 จบ 2,800 โอเค
ร้อยเดียว
ผมก็ขอ 100 เลย โอ้ เอามา มา 2,800 ขายไป
เอา 2,900 นั่น
บ่ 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 ตาบ่
พอเราได้ไป
2,800 นั่นละ
ยังให้ลูกหลานเราเนี่ย เงินขายงัวขาดทุนให้ไปซื้อนมให้หลานกินอีก
อันแม่เขาบ่มีติ
แม่เขาก็ไปทำงาน
แม่เขาไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ
โอ้ ให้เขาบีบนมส่งมาทางเคอรี่ก็ได้ว่าซุมื้อนี่
900 นั่นแหละไป
เอาอีก 100 2,800 จบ ซื้อเขาแล้วครับ เขาไล่ไปส่งครับ พ่อค้าทางอื่นวะนี่ นี่ไหม นี่เหรอ เท่านี้ นี่เท่านี้ จะไล่ พ่อค้าดิ เขาซื้องัวส่งตลาด หาของงามเนาะ ให้ชาวบ้าน